สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องขนมนะคะวันนี้ขนมนะคะก็ เราสั่งซื้อทาง เฟสบุค นะคะ อันนี้เขาเขียนว่า ขนมข้าวตู นะคะข้าวตูน้ำตาลโตนดนะคะส่วนผสมเยอะอยู่เหมือนกันหลายๆอย่างเลยเท่าเท่าที่จำได้มีน้ำตาลโตนด แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราแกะเลยนะคะ กล่องนี้ราคาห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชมสั่งซื้อมาห้าสิบบาทค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาเพื่อนเก่านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วถ้าเพื่อนใหม่เข้ามานะคะฝากกดติดตามค่ะและถ้าจะไม่พลาดคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็เรามาชิมขนมด้วยกันนะคะ อ่าเปิดมาแล้ว เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เขามีพลาสติกซีลมาข้างในอีก เราก็เปิดเลยอุ้ยหอมเลยคุณผู้ชม เปิดมาแล้วหอมกลิ่นมะพร้าวกลิ่นน้ำตาลโตนดรวมกันกล่องนี้ห้าสิบบาทถือว่าไม่แพงนะคะคุณผู้ชมได้ประมาณ มันจะมีสองชั้นนะคะ สองชั้นชั้นละสี่สองชั้นก็เป็นแปดแปดสองหกสามยี่สิบสี่ประมาณยี่สิบสี่ชิ้นนะคะคุณผู้ชม ก็ โอ้โหหนึบเลยเนี่ยมันตึบ มันมีสองชั้นนะคะดึงออกมาชิ้นนึงก่อน อู้ติดหนึบเลยค่ะคุณผู้ชม อ้าวลองชิมลองชิม อู้ อืม ข้าวตูนะคะ น้ำตาลโตนด มันก็จะเป็นข้าวเหมือนข้าวเขามาบด ให้ละเอียด กลิ่นน้ำตาลโตนดนี่มา กับแรกเลย ก็เป็นเหนียวเหนียวหนึบหนึบ หอมน้ำตาลหอมมะพร้าวค่ะคุณผู้ชม อืม อร่อยดีนะคะ อร่อยดีค่ะ เพราะข้าวตูเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยหาทานได้ยากนะจะเป็นตอนนี้จะเป็นข้าวแตน ข้าวตัง ข้าวตูก็ ไม่ค่อยมี อืม มันก็อร่อยใช้ได้นะคะ ห้าสิบบาทก็ถือว่าราคา ไม่แพงมาก ขั้นตอนการทำก็ยากอยู่ต้องมากวนนะคะ อืมก็อร่อยดีค่ะคุณผู้ชม อืม ใช้ได้ใช้ได้ ก็คุณผู้ชมเจอที่ไหนลองอยากลองบ้างก็ลองซื้อมานะคะ น่าจะมีร้านตามร้านขายขนมของฝากอะค่ะ อืม ใช้ได้ค่ะคุณผู้ชมก็อันนี้ข้าวตูนะคะข้าวตูน้ำตาลโตนดแล้วก็ ผสมน้ำตาลโตนดหอมหอมน้ำตาลโตนดจะมีส่วนผสมเขาก็มีมะพร้าวมีอะไรเงี้ยปนๆกันนะคะ จะกินแล้วมันมีความสัมผัสรู้สึกได้ว่ามันจะมีมะพร้าวปนมาด้วย นะคะ ก็เป็นคงจะเป็นกะทินั่นแหละค่ะ โอเคนะคะคุณผู้ชมคะขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย